แค่ฉันมีเธอ ก็จบเธอคนนี้ เธอกดให้ใจฉันเยี่ยม โอ้ยพอแล้ว
โอเคค่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าแขกรับเชิญมะปรางจับไมค์ EP นี้นะคะก็คือ
สวัสดีครับ โอบโอบนิธิครับผมโดนหลอกมาครับ
เห็นป่าว่าทุกคนรอบตัวคือมาหมดแล้วนะ
ครับผม
เหลือเธอคนเดียวนะ
ได้
ที่ยังไม่ได้มา
แล้วก็รู้เลยว่าวันนี้จะมาร้องเพลงอะไร เป็นเพลงชื่อว่า ดีดี Unexpected นะครับผมของน้อง JJ แล้วก็ Ice Paris นะครับผม
จาก NaDaoMusic ค่ะ
เย้
คือจะบอกก่อนว่ารู้เปล่าคะว่าทุกคน NaDaoMusic เนี่ยเวลาที่ปล่อยเพลงออกมาปังว่าปังเป็นคนที่ไม่ใช่เด็กนาดาวที่ร้องได้คนแรกๆเลยอ่ะจริงป่ะเพราะว่าในรถอะโอบจะเปิดตลอดทุกวันตั้งแต่ปล่อยเพลงมานะคะ
ค่ายตัวเองไง
เราก็เลยจะร้องเพลงได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะ
แต่จริงๆแล้วเพลงนี้มันมีความหมายดี คือว่า unexpected เนี่ยมันคือความคาดไม่ถึงที่อยู่ดีๆเหมือนกับว่าอยู่ดีๆมีคนในชีวิตเราเข้ามาแล้วแบบมันคาดไม่ถึงว่าเขาจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเอาเพลงดีๆเนี่ยมาร้องเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งในแบบของมะปรางแล้วก็โอบนะคะเพราะจริงๆเนี่ยเคยได้ยินโอบไปร้องงานอีเวนต์แล้ว แต่ว่าร้องแค่ครั้งเดียว ทุกๆคนก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบเวอร์ชันเต็ม วันนี้นะคะ ก็จะมาทำเรียบเรียงใหม่นะคะ เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ ก็รอฟังด้วยนะคะ
เพิ่งเข้ามาห้องอัดด้วยกันครั้งแรกร้องเพลงด้วยกันจริงจังครั้งแรก
ที่ไม่ใช่คาราโอเกะนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าขอให้โอบได้อัปเดตผลงานก่อนตอนนี้
ครับผมก็มีละครนะครับจิตสังหารนะครับผมของช่อง one31 เนี่ยแหละครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูใครอยากติดตามก็สามารถไปดูได้นะครับที่ช่อง one31 ครับผม
สุดยอด โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแบ่งท่อนกันว่า ใครจะร้องท่อนไหนดีนะแค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป
เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันสดใส
ดียังคาดไม่ถึง
I can't believe
ต้องแบบสูงเลยนะ
I can't believe it ดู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  I can't believe it ดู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 
ดูดูเดี๋ยวเข้าไปในสตูดิโอกันดีกว่านะคะ battle ป่ะหรือว่าอันนี้สามัคคี
อย่าเลย
อันนี้สามัคคี
ช่วยเหลือกันเถอะเพราะมันสูงจัดเลย
อันนี้สามัคคีนะจับมือ
มันคาดไม่ถึงเลยเธอ คนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นได้เหมือนเธอ ก็สิ่งที่ เห็นไม่เป็นอย่างที่คิด ที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีจนบอกไม่ถูก ตอนที่ตื่นมา see your smile Got me going damn you changing my whole life ลืมไม่หมดเลยว่าเมื่อคืนฝันได้ yeah ถ้าได้คิดเมื่อที่จะคิด you and me we got the same vibe
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เขามาทำให้โลกของฉันสดใสดีอย่างคาดไม่ถึง I can't believe it.
Do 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 do
I can't believe it.
Do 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 I can't believe it.
ก็ตอนที่เหนื่อยมาเธอเป็นคนที่เติมไฟ ก็ตอนที่อ่อนล้า baby you the one ที่ยังเข้าใจดึงฉันไว้ไม่มีใคร แต่ฉันก็ยังมีเธอ มีเธอเคียงข้างทุกนาทีเจอกันแค่นิดเดียวฉันก็มี energy I got you baby don't worry don't worry
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright ก็มาทำให้โลกของฉันสดใสดีอย่างคาดไม่ถึง I can't believe it.
มีเธอแล้วชีวิตฉันก็ยิ่งดี
ที่ดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นทุกนาที
รู้ทำไมเธอช่างแสนดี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  Oh, oh, hey, yeah.
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันสดใสดี
อย่างคาดไม่ถึง
I can't believe it. Do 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 do
I can't believe it.
Do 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 I can't believe it.
เป็นไงบ้าง
ก็ดี
ดีดีป่ะ
ดีดี ดีดี <laughs> แบบแปลกๆปกติไม่ได้แบบร้องเพลงกับจริงจังเบอร์นี้
ทำไมอ่ะ อ๋อใช่รายการเราจริงจังเสมอเหมือนจะชวนมาเราเล่นๆแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยต้องจริงจัง
สูงมากด้วย
เฮ้ยเก่งมากเอาไหมคะดาว วันนี้นะคะก็ได้ร้องเพลงเวอร์ชันดีดีเวอร์ชันของเราต้องมีชื่อแบบเท่ๆหน่อยป่ะ
ไม่มีอ่ะ
alrisaa X โอบนิธิ
<laughs>
อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะที่เราสองคนอยากนำเสนอนะคะ ก็วันนี้อยากจะขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะคะ ขอบคุณโอบมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก ผมโดนหลอกมาครับ
คือทุกคนเนี่ยอยากจะให้แบบแขกรับเชิญคนนี้มามาก คือแบบพิมพ์ในทุกช่องทางแบบรัฐเวลาฐานใน story อย่างเงี้ยก็จะแบบ
เขาไม่ถามเลยเหรอว่าโอบร้องเพลงเป็นหรือเปล่า
เขาแบบอยากให้แบบรู้อยู่แล้วเขาเชื่อใจว่า
ถ้าสมมติว่าออกมาออกปุ๊บโอบร้องเพลงแย่ขึ้นมานี่จบเลยนะ
ทำได้ เอ้ย ไม่ดิเขาก็ต้องเชื่อใจในระดับนึงแล้วนี้นะคะก็มาค่ะ
<laughs> ครับผม
ก็มาค่ะ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับ
เอาล่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ได้ที่ Facebook One Playground หรือว่า YouTube ช่อง one31 นะคะ ไหนแบบเวลาในคลิปอะชอบต้องพูดว่าอะไรนะ อย่าลืม
โดนครับอีกแล้ว
<laughs> อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
EP หน้าจะเป็นใครรอชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ